Victoria Ordino เครื่องชงกาแฟ high-end แบรนด์ชั้นนำระดับโลกปี 2025 มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ มาอัปเดตไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรก Victoria Eagle One Prima เครื่องชงหัวชงเดียวที่ขายดีที่สุด ด้วยดีไซน์มินิมอลทันสมัย แต่เทคโนโลยีสุดล้ำจัดเต็ม สั่งการง่ายผ่านปุ่มที่หน้าจอ หรือแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ราคาเบาๆ เพียงแค่ 220,000 บาท เท่านั้นเองค่ะ เครื่องชงกาแฟ 2 หัวชงขึ้นไปที่ขายดีที่สุด รุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็เทคโนโลยีล้ำที่สุด รวมไปถึงราคาสุดคุ้มที่สุดก็ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Victoria Eagle Tempo เครื่องชงดีไซน์แบบใหม่ที่มาพร้อมกับระบบควบคุมอุณหภูมิแบบใหม่ทั้ง Neo Technology และ Multi PID ที่ไปควบคุมอุณหภูมิทุกจุดของหม้อต้ม ที่เป็นแบบ Multi Boiler ให้เสถียรแม่นยำทำให้ทุกช็อตที่สกัดจากเจ้าเครื่องนี้ Perfect สุดๆ ไปเลยค่ะ แถมด้วยระบบเธอที่ช่วยรีไซเคิลพลังงานความร้อนที่เหลือในระบบกลับมาใช้ใหม่ทำให้ประหยัดพลังงานไปได้เพียบเลยค่ะ ปุ่มตั้งระดับน้ำถึง 5 ปุ่มตอบโจทย์เมนูกาแฟไทย หน้าจอทัชสกรีนใช้งานง่าย สามารถเมมโปรไฟล์ของเราได้สูงสุดถึง 8 โปรไฟล์เลยค่ะ Eagle Tempo มีให้เลือกตั้งหลายสีทั้ง 2 และก็ 3 หัวชง ในราคาเริ่มต้นเพียง 319,000 บาท แต่ถ้าใครอยากได้รุ่นที่มีเทคโนโลยีล้ำกว่า Eagle Tempo ก็ต้องยกให้รุ่นนี้เลย Victoria Eagle One ด้วยดีไซน์สไตล์แบบมินิมอลแต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยจัดเต็มเหมือน Eagle Tempo ทุกอย่างเลย สิ่งที่เหนือกว่านั่นก็คือ VIS เทคโนโลยี เจ้าเครื่องนี้สามารถใช้ AI ในการคำนวณน้ำหนักของน้ำกาแฟ โดยที่ไม่ต้องใช้ตาชั่ง ครบแต่จบในราคาเท่านี้เองค่ะ ไปให้สุดไปให้จบก็ต้องตัวท็อปสุดอย่าง Victoria Black Eagle Maverick เครื่องชงที่สามารถชงได้ทั้งแบบเอสเปรสโซ่และแบบ Pure Brew ที่สามารถเปลี่ยนโปรแกรมการชงเป็นแบบเอสเปรสโซ่หรือ Pure Brew ได้ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเอง ด้ามชงมาพร้อมกับ Pure Brew เทคโนโลยี ที่ตัวเครื่องเนี่ยจะเปลี่ยนการปล่อยน้ำเป็นเหมือนจังหวะการเต้นของหัวใจ เลียนแบบการใช้กาดริปวนๆอยู่ ล้ำไปอีกด้วย 3T Genius ระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ ที่ช่วยให้เสถียรและก็แม่นยำ แถมประหยัดพลังงานสุดๆเลยค่ะ Maverick เนี่ยยังมีรุ่นที่เป็น Gravitec ตาชั่งในตัวด้วยนะ มีทั้ง 2 หัวชง และก็ 3 หัวชง ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 569,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ซื้อเครื่องชงคู่กับเครื่องบดวิกตอเรียตระกูลไมล์ได้ราคาเซ็ตสุดคุ้ม รับสิทธิ์และซื้อเครื่องบดตัวที่ 2 เครื่อง tamp auto และเครื่องปั่นสมูทตี้ในราคาพิเศษ เข้ามาชมแล้วก็ทดสอบเครื่องจริงกันได้เลยที่ Aroma Online Store Showroom หรือติดต่อตุกติ๊กที่ contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ